สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาชมการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ย้ำว่าร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอนะครับอยู่ที่หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้พาชมเป็น power amp ตัวใหญ่นะครับ Class H ตัวใหญ่จากค่าย PROEURO TECH นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นท็อปใน ซีรีส์นี้เลยนะครับ ในรุ่นหน้าตาแบบนี้นะครับ รุ่น Pro นะครับเขาจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ Pro 1,900นะนี่นะครับ Pro 1,900 Pro 2,900 Pro 3,900 แล้วก็ Pro 4,900นะครับ จะมาสุดอยู่ที่ Pro 4,900นะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ1,900 2,900 3,900 แล้วก็ 4,900นะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุด นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลย เป็น Class H ตัวใหญ่นะครับความสูงขนาด 3U นะครับลึก 19 นิ้วนะครับน้ำหนักประมาณ 37 กิโลนะครับ18 นิ้วนะครับเอาไปขับ 18 นิ้วเนี่ยข้างละ3นะครับข้างละ 2 ข้างละ 3 เล่นได้สบายเลยนะแน่นตึ๊บนะครับ หรือว่าจะเอาไปเล่น12 นิ้ว 15 นิ้วเป็นเสียงกลางก็ได้นะครับ12 นิ้ว 15 นิ้ว ข้างละ 3 ละ 4 เล่นได้สบายเลย นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ราคาเนาะราคานะครับที่สำคัญก็คือราคาเนาะ ราคานะครับถ้าตอนเป็นของใหม่นะครับตัวนี้ถ้าตอนเป็นของใหม่เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 20,000 ต้นๆนะครับ20,000 ต้นๆนะของใหม่นะครับมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 9,800 บาทนะครับ 9,800 บาทใช้งานได้ปกติเสียงเข้าเสียงออกซ้ายขวาปกติดีนะครับไฟวิ่งซ้ายขวาปกตินะครับตอนนี้เปิดสวิตช์ไว้อยู่นะครับเปิดสวิตช์ไว้หน้าจอก็จะติดประมาณนี้นะครับจะบอกโหมดแล้วก็บอกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแล้วก็มีไฟ on ครับสีขาวฝั่งละ1ดวงแบบนี้นะครับ สำหรับไส้ในนะครับไส้ในตัวนี้ให้เป็นหม้อแปลงกลมนะเป็นหม้อแปลงกลมลูกใหญ่เลยนะครับหม้อแปลงกลมลูกใหญ่ นะนี่เลยนะครับ แน่นๆนะครับแล้วก็คาปาก็ลูกใหญ่นะครับคาปาใส่มาถึง12ลูกนะครับเป็นลูกใหญ่นะครับ คาปานี่สูงเท่ากันกับกล่องเลย นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นเบอร์ 5201 943นะครับใส่มาเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับเยอะมากเลยนะครับน่าจะ10กว่าคู่เลยนะครับแต่ละฝั่งนะครับซ้ายขวานี่นะครับแต่ละฝั่งนะครับ zinc อลูมิเนียมนะครับชุบดำหล่อๆนะครับ ไส้ในก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยดีนะ แน่นตึ๊บเลยนะครับไส้ในนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ตามนี้เลยนะด้านหลังสวิตช์มีเยอะแยะมากมายนะครับสวิตช์บนสุดเป็น limiter นะครับจะ on หรือ off ก็ได้นะครับไม่ถูกไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ gain ก็เลื่อนไว้ที่ 0.7 นะครับแล้วก็เป็นสวิตช์โหมดก็ซ้ายสุดเป็นสตูดิโอนะครับตอนนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น cross นะครับเป็น cross เลื่อนมาซ้ายสุดเป็นซับวูเฟอร์เลื่อนมาขวาสุดเป็นกลางแหลม นะครับแล้วก็มี low cut ที่ 30 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์เก่า ช่องต่อสัญญาณ Input เป็นแบบ XLR นะทั้ง in แล้วก็ out ครับช่องต่อสายลำโพงมีให้ใช้งานทั้งขั้วดำแดงแล้วก็เป็น Speakon นะครับ เครื่องใช้งานปกติดีของใหม่ 20,000 กว่ามือ 2 วันนี้ไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะครับขายเพียงแค่ 9,800 บาทเท่านั้นนะครับส่งให้ฟรีสำหรับท่านที่ชำระเงินแบบโอนนะครับไม่มีค่าส่งเพิ่มนะ สำหรับท่านที่ชำระเงินแบบโอนแต่ถ้าหากท่านไม่สะดวกโอนนะทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับย้ำว่าทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าเป็นพวกเครื่องเนี่ยนะครับพวก power amp EQ Cross Mixer ไมลอยนะครับพวกนี้จะเก็บปลายทางได้แต่ว่าตู้ลำโพงต้องโอนอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นรายการตู้ลำโพงนะต้องโอนอย่างเดียวนะครับ ท่านไหนสนใจยังไงนะครับจะโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาสายตรงจะ add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์โทรด้านล่าง 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ทีนี้ก็มาลองเสียงกันดูนะครับ Channel A ผมจะขับเป็นตู้กลางแหลมนะครับ12 นิ้วนะวันนี้ใส่ไป1ใบนะครับเพิ่งประกอบเสร็จเลยใหม่ๆหมาดๆ Channel ที่2เป็น sub bass 18 นิ้ว 2 ใบ นี่นะครับเป็นตู้ MP นะครับตู้ MP Power Audio System ขอนแก่นนะครับบอกเลยว่าตัวนี้งานดีมากนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปนะครับ งานแน่นเปี้ยนะครับดูตรงไหนนี่ก็คือละเอียดยิบเลยนะครับไม่มีที่ตินะครับ ไม่มีที่ติตรงมุมตรงอะไรนะครับปกติจุดอ่อนจะอยู่ตรงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงเข้า นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับเนียนกริบนะครับ ตัวหนังสือก็คมกริบเลยนะครับอันนี้เป็นชุดแขวนโรงงานแล้วก็ตะแกรงปั๊มหล่อๆฟิลเตอร์แท้นะครับ เซตนี้นะครับพร้อมดังนะครับเซตนี้พร้อมดังมี network มีแหลมนะครับแหลมเป็นปาก line array ตัวปาก line array ตัวใหญ่เลยครับแล้วก็เป็น กลาง 12 นิ้วไว้ 3 นิ้วนะครับชุดนี้นะครับหล่อๆแบบนี้เสียงดีนะครับจัดให้ราคาเบาๆเพียงแค่ 5,990 บาทนะครับ พร้อมดังนะครับพร้อมประกอบให้ 5,990 บาทนะฝากไว้ด้วยสำหรับตู้ MP Power ท่านไหนสนใจก็โทรมาก่อนนะให้ผมประกอบรอนะครับถ้ามาถึงร้านเนี่ยบางทีมารอผมประกอบมันช้านะครับแนะนำให้โทรเข้ามาสั่งไว้นะครับสั่งประกอบไว้นะครับแล้วก็เดินแล้วค่อยเดินทางมานะครับมันก็จะเร็วนะครับ นะหรือว่าจะซื้อไปประกอบเองก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียง power กันนะครับมาฟังเสียงทดสอบเสียงว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับที่ร้านเราก็จะรีวิวแบบนี้นะครับการรีวิวเราก็จะทำให้ดูหมดนะครับเปิดฝาให้ดูแล้วก็เปิดเสียงให้ดูด้วยนะครับจะได้ดูหมดเลยว่าเครื่องมันดังไหมนะครับ มันมีเสียงหรือเปล่านะครับ มันเปิดติดหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าไปถ่ายที่ชั้นนะครับถ้าไปถ่ายอยู่ที่ชั้นน่ะมันก็จะไม่ได้ลองเสียงนะครับเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ power ก็มีประมาณนี้นะครับก็มีพอได้เลือกอยู่นะครับท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับร้านเล็กๆนะครับยินดีให้บริการนะครับท่านไหนสนใจ นะครับ มาทีนี้ก็มาฟังเสียงนะครับ ดูว่ามันใช้งานได้ปกติตามที่ผมบอกไหมนะครับมา โอเคนะครับผ่านไปสำหรับการทดสอบเสียงนะครับ ก็คือเครื่องใช้งานได้ปกติดีนะครับ 100%นะพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ตู้ MP Power Audio System ก็ฝากไว้ด้วยนะครับของใหม่พร้อมดังนะครับสเปค แจ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้มี network มีดอกลำโพง 12 นิ้วเป็นไว้ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเป็น510 นะครับ เสียงแหลมเป็น 510 ใส่ปาก line array ตัวใหญ่เลยนะครับ ของใหม่มือหนึ่งทั้งชุดทั้งเซตเลยนะครับ มี network 1คูณ1ในนั้นด้วยนะครับ 5,990 บาทประกอบให้ฟรีนะครับ แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเอาไปก็คือใช้งานได้เลยนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ แล้วก็ Power Amp PROEURO TECH รุ่น Pro 4,900 นี้ 9,800 บาท ส่งให้ฟรีแบบโอนนะ ถ้าเก็บปลายทางมีค่าบริการเพิ่ม สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไป สวัสดีครับ